สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูกุ๊กวิชาสังคม ป หก นะคะ ต่อจากชั่วโมงที่แล้วเรื่องโอวาทสาม ตอนนี้เรามาต่อการทำแต่ความดี เบญจศีลหรือธรรมห้า ข้อพึงปฏิบัติทำให้ชีวิตรุ่งเรืองมีห้าประการคือมีเมตตากรุณา มีสัมมาอาชีวะ มีความสำรวมในกาม มีสัจจะ มีสติสัมปชัญญะ กุศลมูลสามคือต้นเหตุแห่งความดี ผู้ที่มีหลักธรรมนี้จะขจัดอกุศลมูลได้ อโลภะคือความไม่โลภ อโทสะคือความไม่โกรธ อโมทะคือความไม่หลง การทำแต่ความดีดูซิเห็นไหม พละสี่ทำอันเป็นพลัง ปัญญาพละคือกำลังปัญญา วิริยะพละคือกำลังความเพียร อนวัชพละกำลังคือการกระทำที่ไม่มีโทษ สังคหพละกำลังการสังเคราะห์ คารวะคารวะหก คารวะในพระพุทธเจ้า คารวะในธรรม คารวะในพระสงฆ์ คารวะในการศึกษา คารวะในความไม่ประมาท คารวะในการต้อนรับ ดูนี้การทำแต่ความดีมีอะไร กตัญญูกตเวทีต่อพระมหากษัตริย์ มีอะไรบ้างเด็กๆลองดูนะคะ มงคลสามสิบแปดอ่ะมีอะไรบ้างเห็นไหมป หก ศึกษาเพียงแค่สามประการคือมีวินัยอยู่ในระเบียบแบบแผนและข้อบังคับ การงานไม่มีโทษ ทำงานไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดศีลธรรม ไม่ประมาทในธรรม มีสติรอบคอบ คอยเตือนตนให้ทำแต่ความดีละเว้นความชั่ว เห็นไหม การทำจิตใจของตนให้ผ่องใสบริสุทธิ์ เราสามารถทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ได้โดยการหมั่นบริหารจิตและเจริญปัญญา ทำอะไรได้บ้างคือสวดมนต์ไหว้พระ ปฏิบัติสมาธิ อ่า ดูซิการปฏิบัติตนเพื่อแก้ปัญหาอบายมุขและสิ่งเสพติด การปฏิบัติตนตามหลักธรรมที่ศึกษา มีอะไรอริยสัจสี่ หลักกรรม ไตรสิกขา โอวาทสาม เบญจศีล เบญจธรรม อบายมุขหก อกุศลมูลสาม กุศลมูลสาม พละสี่ คารวะหก มงคลสามสิบแปด อ่า เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาอธิบายนะคะว่า สิ่งเหล่านี้ คำเหล่านี้จะมีความหมายว่าอย่างไรบ้างนะคะเด็กๆ วันนี้ครูไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ